ดราม่าสาวพรก็เลยเป็นสายเสือกเพิ่นบอกว่าอย่าเสือกเพิ่นน่ะเพิ่นมาไล่มื้อนี่น่ะ ไอ้เสือกเด้จักหน่อยน่ะบัดนี้สิมาสรุปให้ฟังว่าดราม่าสาวพรนี่ ได้อีหยังคนเนี่ยได้หลายได้ได้สาวพรแล้ว เราต้องเรียนรู้กับเราได้นี่เห็นบ่ เรารู้ว่าได้เงินเราก็ออกมาเว้าเห็นบ่ เรามีกลวิธีในการดึงคนน่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาจะเฮ็ดคลิปในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ สิ่งสำคัญคือ คนเข้ามาให้ความสนใจ เห็นบ่มันได้กันทั่วหน้าเลยคนเว้าถึงดราม่านี่น่ะ หลายคนทำคลิปยอดวิวขึ้นแล้วได้เงินเอามีไผเถียงบ่หลายคนเด้แม่โชคอะ <laughs> ปกติได้วิวหนึ่งนี่ก็ยังได้หลายวิวอยู่ถ้าเว้าถึงสาวพรนี่ก็ได้เนาะแม่นบ่ล่ะ มันก็มีส่วนเด้หลายคนได้อีหลีแล้วแบบมันถึงว่ามาโต้แย้งบ่ผู้ใดได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ทั่วทุกทั่วหน้า ทั่วถึงกัน คนต่อว่าก็อยู่ตามคอมเมนต์เนาะ ตินี่ติเป็นเรื่องปกติดอกแบบว่าเวลาเขาเฮ็ดโซเชียลคนเฮามันต้องมีเอกลักษณ์เห็นบ่ เขาไปเรียนรู้อย่างหนึ่งเขาอยากได้เงินออนไลน์เขาจับจุดเขาต้องมีแบบว่า อัน เขาเอิ้นหยังมีแบบ จุดเด่นจุดขายน่ะ คือการตลาดเราดีเด้เนี่ยเรียนรู้เขาฉลาดเด้ เออ แบบว่ายังเล็บมือดำแม่นบ่ เล็บมือเขาบอกให้เราไปตัดมือมือนั้นเราผู้ใดที่เพิ่นบอกว่าบ่ไล่แล้วเพิ่นมาไล่ล่ะ คนก็บอกให้เพิ่นไปตัดเล็บอหย่างซี้น่ะ เห็นบ่เพราะว่าชีวิตเพิ่นน่ะ ชีวิตเพิ่นธรรมชาติในนี่แหละคือความธรรมชาติ โลกออนไลน์มันมาความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาติก็หมายถึงว่าเขาเขาเฮ็ดงานไม่เหมือนมันก็ต้องดำบ้างคือแม่โชคบางเทื่อก็มีบ้างนิดๆใช่ไหมแล้วกับเฮ็ดงานได้จะเลี้ยงลูกได้แล้วเราก็มักขุดอีหยังจำเห็นบ่ที่เรามีคอนเทนต์ไปหานั่นน่ะ ตามบ้านนอกเฮานาชีวิตบ้านเพิ่นแบบแบบนั้นแม่นบ่ ก็สิมาบางคนน่ะ เห็นบ่ นี่คือจุดขายแล้วมันมีอันพอพอมีคนสนใจเขาก็จะเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปคอมเมนต์หลาย เอ ไอ มันก็ส่งแล้วมันก็ถือว่าคลิปนี้มีประสิทธิภาพ นี่เราไปเรียนสิ่งเราเรียนได้กับเราก็คือ เรียนได้สิ่งแบบนี้น่ะ ที่จับจุดได้น่ะ แต่ว่าดราม่า สาวพรในครั้งนี้นี่ ได้ยอด เพราะว่าบางที่การอยู่ในโลกแล้วมันมันก็เงียบเงียบเกินไปบางจังหวะมันเงียบแด้ถึงจะดังปานใดก็เงียบก็มีแด้ เออ ดูหลังบ้านได้แม่นบ่บัดนี้ถ้ามีดราม่าแบบนี้เกิดขึ้นน่ะ ได้ประโยชน์ทุกฝ่ายค่ะ สรุปแล้ว บ่มีไผผิดและไผถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ เอาสรุปละต่างคนต่างแยกย้ายเนาะ เขาเว้าให้กันจบข่าว <laughs> บ่ต่อสองยาว เขาเอิ้นหยังบ่ต่อความยาวสาวความยืด ถ้าต่อยาวไปอีกนี่ ก็สิได้ยอดไลค์เพิ่มอีกนั่นน่ะ ก็ได้เป็นผลประโยชน์เอาเอาที่สบายใจ สบายดีแล้วแม่โชคจะอาบน้ำแล้วบัดนี้มัวแต่มาอันมื้อนี้หิมเมื่อวานนี้หิมะตกคักหลายเด้อบ๊ายบายค่ะ มาเสือกนิดหน่อย <laughs> เรื่องออนไลน์นี่แหละ เรื่องดังเนาะเขาก็ต้องเสือกบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ